อู้ น้ำ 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 โอ้ น้ำ น้ำ อ่ะ สบายดีก่อน สบายดี โอ้ ฟังแม่สิถามนี่ เจนนี่เป็นไข้บ่ เป็นไข้บ่หรือบ่ อ่ะ ตุ้มผ้านะ อ่ะ โอ้ย เจนนี่เป็นไข้ ป้าลุง ลุกมากินยาตอนตี 3 ไปกินหมากโมกับป้าสี ป้าคนสวย บ่กินยาลูกจะได้หายอะฮะ ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ บ่กิน เดี๋ยวก็ อันเด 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 แม่บอกอยู่ ตั้งไว้ก่อนลูก กินยาลงไปกินนี่ เดี๋ยวกินนม เดี๋ยวก็ฮากแตก เอื้อ เต็มเลย มินกุ้มกุ้ม มินอยู่ใช่มินนะ อันนู้นนะ เอ้ย เอ้ย เออ มิน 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 บ่พอกินก็ยาลูก นู เฮ้ย เฮ้ย นู นี่ก็อ้วกเลยฮะ บ่พอกินยาลูก ฮะดิ มันถืกผ้าเลย ฮากถืกผ้าเลยเนี่ย เบิ่งบ่เชื่อแม่ มันสิถืกผ้ามิน มันสิถืกที่นอนลูก ตั้งไว้ก่อน อันเดียวว่าน้ำก่อน น้ำ อู้ สบายดีก่อน ทุก่อน ทุ นมมือทุ อันนมมืองาม นมมืองามเลยลูก ติดกัน ติดกัน เออ ทุขึ้นมานี่ ทุขึ้นมานี่ ทุ อู้ เก่งๆ ใส่ทองอีหล่าเลย ใส่ทองคำอีหล่าเลย ใส่เบิ่งฮะ เบิ่งงามบ่ เบิ่ง เบิ่ง ใส่ ว้า ทองคำออกแล้วนี่ แม่ใบตัดออกแล้ว โอ้ ยังอยู่ นี่ยังอยู่ ยัง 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 อันนี้สีแดง อันนี้เพิ่นเห็นทองนะ ถิ่มเลย ตัดถิ่มเลย เบี้ย นอนลง นอนบ่ นอนลงจ้ะ นอนเบิ่งดู นอนตุ้มผางดู ใส่น้องอีหล่าเลย ใส่น้องหน่อยเลย ใส่น้องหน่อยเลย ให้ป้าลุงมึงดูนี่น้องนี่ ใส่น้อง ว้าว น้องตาโรจังเลย เอ้า จกท้องน้อง แค่ตาเลย แค่ตาน้องเลย แค่ตาเลยเด้อ แค่ตา ใช้แก้มเด้ แก้มอีหล่าอยู่ไส ตื่นมาบ่ยอมนอนบัดนี้ เอ้า นี่ปลุกมากินยา คิงหุ่ม เพิ่นรู้สึกแต่ว่านี่ ใช่หมาเด้ลูก ใช่หมาเคาะประตูเด้ เอาน้ำก็มาเช็ดเพิ่นให้เสือยัง อย่าได้ปากเด้อ เด้อ อย่าไห้เด้อ พอยัง ปาก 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 โอ้ย ไปทับทับเตะเตะ กับ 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 โอเคเลย โอเค เฮ็ดโอเคมึงเด้อ ปาก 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 พ่อก็ไปบ่ฮอดลาวใต้ซ้ำ ไปลงเลย โอ้ย ตัวแตกใส่กัน <laughs> พ่อเตียงนอนพักผ่อนแถวอันทางไปเนาะ ไปเลิกแล้ว คิงเย็นลงได้ดอก หาน้ำเช็ดกระโต หมอนก็สีชมพูนี่ เสื้อก็สีชมพู ผ้าก็สีชมพูนี่ เก่งเด้นี่ ผ้าอันป้าพิมพ์เพิ่นให้เอื้อยบิว พี่น้อง เอื้อยบิวว่ามาผ้าแบบ โอ้ย แบบ คือผ้าเพิ่นขาดเลยพี่น้องเอ้ย แต่อันเดียวกัน ช่องเดียวกันมาเพิ่นนี่อันเดียวกันเลย แต่ว่าของป้าพิมพ์เอามามื้อนั้นน่ะสิใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผ้าเพิ่นน่ะผืนน้อย อ้าว ใช่ ผ้าไปผ้าอีหล่าบ่รู้ ของเจนนี่ก็มี แต่อยากได้ของเอื้อยเพิ่นก็ได้ เอื้อยก็บ่เอา เพิ่นใหญ่โพดว่ะ แล้วเพิ่นก็มักอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเพิ่นเอาถือไปโรงเรียนอยู่ เปลี่ยนสลับกัน ยั่วซักตัวนั้น ในพุงนะ อีหล่าไข้สิปากบ่รู้บ่ บ่หยัง กล้องก็งามงามเลยพี่น้องเอ้ย งามอีหลีดอก มืดคืออยู่ ได้ลูก เฮ็ดหยังน่ะ ปากปาก ใช่ลูก คันบ่ เอาล่ะ คันบ่ลูก พ่อพังแม่สิถามนี่ พ่อเตียงไปไส หึ พ่อเตียงขี่รถไปปะบ่ลูกบ่ บ่ ใช่ลูก ใช่ คันมีหยังครบนี่ ยังครบนี่ ครบติดน้อยๆ นี่นะ นี่ อากาศมันเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลม เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็นอยู่เนาะ โอเค อากาศบ่คือเก่า นอนแล้วป้าลุงเอ้ย ตี 3 ตี 4 เลย ใช่ลูก ใช่ ทายาเลย ให้แม่ทายาให้เด้อ ทายาเลย นี่ นี่ไง เฮ้ย เออ ให้ลูก นี่หมดแล้วนี่ มาสิทายาให้จักความไปยังนี่ บ่อยากทาแล้ว คันอยู่ แบบเดียวกับเอื้อยเลย เออ เดี๋ยวก็ฮอดวันเกิดเอื้อยเพิ่นแน่นี่พี่น้องเอ้ย ที่ 20 ปลาย เดี๋ยวมันก็เซาลูก พักพัก จะได้มาคอห้องเลย จะมาหลังฮือเลย ฟัง ฟัง เซาเลยลูก ได้บอกเจ้าคันเซาแล้วบ่แขนนะบ่ นี่แขนกะเซาแล้ว นี่เพิ่นเป็นตุ่มปืน มือพอเพิ่นไปเต็มเบิดกระโตเพิ่น โอ้โห ฟัง มาน้อง คือกันเด้ย หัวสิปะโปพุบ หึ หึ เล็กๆ เล็กๆ ดึบ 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 เอ้า จับปูดำ ยังก็เป็นบ่เจน จับปูดำก็ยำปูนา ว่าจักอันนี้ ใช่ มันยังครบแก้มนะ คันบ่ บ่ทาได้ลูกแก้มนะบ่ทามันแสบมันเย็น ใช่แมวแมวห้องได้แมวนะ นี่ เดี๋ยวหานอนดูหานอนได้หานอน อ้าวเหรอให้จามดูฮัทเชน อ้าวฮัทเชน นิ่งนิ่งนิ่งแบบนิ่งนิ่ง พอเตียงนอนแล้วป่านนี้พอเตียงขับรถเมื่อย ไข่กินฮอดพอเตียงมาจากนี่บ่ มาดู อีหล่าไข่กินฮอดพอเตียงบ่ อำตีลูก เฮ็ดหยังล่ะ เสื้อ เกียงเย็นแล้วสิอาบน้ำเสร็จเพิ่น เสร็จอีกบ่ลูกบ่เสร็จหัวอีกบ่ อาบน้ำเสร็จเนาะ ชื่อนะบ่อยากนอนนะบัดนี้ กินยายากพี่น้องเอ้ย เอื้อยก็ไข้แน่บัดนี้ พี่ก็เอื้อยกินยากครับ นอนบ่บ่นอนใช่ละ นมบ่กินยาแล้วเด้อ เดี๋ยวอีหล่าสิห่างออกเด้อ เดี๋ยวยาสิออกเบิดเดี๋ยวมันสิบ่เซาไข้เด้อ แต่อีหล่าอยากอีหล่ากินน้ำแทนได้บ่ลูก กินน้ำแทนเนาะ กินบ่น้ำ กินบ่น้ำ เสียบ่ลูกน้ำ <laughs> เอาเลย อ่ะกินน้ำกะกินบ่น้ำ ฮะ บ่กิน บ่กินในตุ้มผ้าไว้ดอกมันกิน เอา น้ำ <laughs> เอ้า เอ้า บนน้ำมันแจ้งแจ้ง ห้องพ่อดูลูก พ่อ แม่ด้วยค่ะ มื้อนี้อันแม่ใบออกไปเอาเครื่องกับแม่อ้วน เพิ่นนอนตอนน่ะ ตอนเพิ่นนอนบ่เห็นแม่ไป พอตื่นนอนมาแล้วป้ากับสีกับป้าอันนั้นกับอาเงินว่ามันแต่ขี้วะว่า หาแม่พี่น้องเอ้ย หาแม่ทั่วทั่วเฮือน หาห้องน้ำสามห้องก็บ่เห็นน่ะ หาเฮือนครัวก็บ่เห็นน่ะ เอาใช่แม่ไปใช้เด้ ปกติถ้าว่าเพิ่นบ่นอนน่ะเพิ่นบ่ได้หาพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นฮู้นะว่าเฮาไปนะ อันนี้เราจักเคาะห้องบ่จักช่างว่ามาเคาะห้องสามเทื่อ ห้องแม่ แม่เขากลัวๆ ว่ะ ป้าสีบ่ถามว่าแม่ไปทางอื่นทางไกลไปหาเงินหาคำนี่ ย้านกูไห้นำอยู่ดอกว่ะ บ่แจ้งเด้พี่น้อง เวลาเพิ่นอยากฮ้องแม่ ฮ้องแม่แล้วลูก อีหล่าหาแม่บ่ลูกบ่ งึกๆ ว่ะ อีหล่ามาเคาะห้องแม่บ่เว้นนี่บ่ เออ บ่เห็นแม่ติลูก เคาะห้องแม่ ว่าป้าว่า ห้องทั่วเฮือนน่ะว่าห้องแม่ แม่เขา ตื่นมาเช้ามาคือกัน ถ้าว่าเฮาลุกก่อนเพิ่นนี่ ถ้าเพิ่นบ่เห็นเฮาลุกนะ ลุกนำหลัง ห้องกวากกวกและเฮ็ดไห้เฮ็ดหยังและ เฮ็ดแม่ไปปะ แต่ว่าเพิ่นตื่นหูเมื่อแล้วมืนตาแล้วเพิ่นกินนมอยู่ แม่เข้าห้องน้ำก่อนเด้อ โอเค แบบนี้ เพิ่นก็สิย่างออกมานอกหาเงินหรือว่าหาแม่ตู้ นั่นน่ะเป็นย่างเลาะหาแม่แหละ จักความพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็ แต่ว่าจักเบิด แต่ว่าเว้ายังเว้าบ่ได้ ยังเว้าบ่เกลี้ยง ได้แต่แม่ พ่อก็ได้บางคำ กินแน่เกลี้ยงเนาะ มัมแน่ก็เกลี้ยง อะไรก็อันอิหยัง อันน้ำ เป็นบางอย่าง วันที่ 19 นี่ก็ 1 ปี 7 เดือน 8 เดือนได้เนาะจีเนาะ 7 เดือนบ่ 7-8 เดือนได้พี่น้อง ลืมเลย ประมาณนี้แหละ 8 เดือนแหละ สิฮอด 2 ปีเลย สิฮอด 2 ปีแล้ว ยังเว้าบ่เก่งอยู่ งันขนาดเลย เจนนี่ ยังบ่นอนเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังโดดนะ เฮ็ดหยังอะนะ นอนหมีบ เพิ่นมักนอนหมีบ แล้วก็นอนกองก้น มักท่านอนหมีบกับกองก้นนี่ สองท่านี่นอนคัก บ่ติงบ่นิ่งเด้ ถ้าได้นอน นอนอู่ก็คือกัน ถ้าได้นอนกองก้นน่ะ ก็นอนหมีบแบบนี้เพิ่นมัก เอ้า นอนบ่ บ่นอนไหม อยากนอนแน่ป้าลุงเอ้ย อยากนอนแล้ว อยากนอนแล้ว นอนเด้อลูก นอนเด้อ นอนง่ายบ่ลูก เจ็บท้องได้แบบนี้ ไม่หายใจก็ยากใช่ไหม มีบบ่ดังลง ว่าน้องบิวอะ คือรู้สึกว่ายังบ่ได้ฮอดปีซ้ำพี่น้อง หรือว่าประมาณปีบ่ หรือว่าจั่งใด บ่เกี่ยงเบิดอะ หรือว่าซ้ำน้องเจนนี่เนาะ ขี่รถตอนนั้นน่ะ สบายดีนี่แนมนำบ่ทันพุ้นละ มือน่ะไวขนาด เอาลูก ทุจาปะรุงบ่ จอมยุทธเป็นไข้แล้ว จอมยุทธปะรุงนี่ ได้ไปชักจุบแล้ว ถ้าบ่เซานี่ ไปบ่ลูก ไปชักจุบไปบ่ บ่ไป เออ บ่ไปแล้วกินยาเด้อลูกเด้อ กินยาจึงเซาไวเด้อ อีหล่าบ่ให้เด้อ กินยาเด้อ โอเค บิ อันแม่ชอบว่า เจนกินยาเด้อ อีหล่าก็ย่างมาหาแม่เด้อ เด้อ เออกัน ท่านแม่สิพาไปหาลุงหมอเลย นอนแล้ว นอนเถอะค่ะ นอนเถอะ บ่กินก็อย่าเด้อ แม่มเด้อ เด้อ สิฮากเด้อ อย่าจกดูหัวหนังเลือดล่ะ มื้อนี้นอนบ่ได้ปิดไฟเด้อพี่น้อง ปกตินอนปิดไฟอัน ปิดไฟอันนั้นเนาะ ก็สิเปิดไพ่เทิงหัวของนอนเป็นแสงนิดๆ <laughs> พอดีงุ้มเลย มีเปิดไพ่ดอกเด็กดอกขาวเลยมานี่ เห็นเพิ่นเป็นไข้ไปยังนอนหัวเมือนะพี่น้อง ก็แม่นอีหลี หัวเมือมาจับเพิ่นคิงเพิ่นอ้อตัว สิอุ่นๆกำลังอุ่นนะกำลังสิแหบ มีหูเมือก่อน กินยานะเช็ดน้ำก็มาเย็นลงแล้วพี่น้อง มีแต่น้ำเช็ดเอาเนาะจังไข้เนี่ย น้ำไม่ เราบ่เมื่อยบ่นอนแบบนี้นะ โอเคป้าลุงเนาะคลิปนี้ก็เอาน้องกินนี่นอนก่อนเด้อ จอมยุทธตัวตึงนอนก่อน แล้วตัวตึงเอาย่างบ่ค่อยย่างได้มื้ออื่นนี่เหงาเจาะตะแยะแด้นี่ กินก็บ่ได้ว่าเพิ่นให้อันนั้นดอกพี่น้องแต่ว่าคือว่าพิษแท้ๆหมูโม่เนาะมียาบ่หรือว่าจังใด น้องมิวก็กินก็บ่ได้หมูโม่นี่ กินให้มันไข่แล้ว กินยิ้มใช่ดอกป้อมือนี่แหละป้าสีหรือว่าป้าคนช่วยเพิ่นเอาให้กินมื้อนั้นน่ะเมื่อวานนี่บ่หรือว่าจังใด เออวานนี่แหละเนาะ เพิ่นกิน ตื่นเช้ามานั่นเห็นเพิ่นแอบบัดนี้ ปกติตื่นเช้ามานี่เพิ่นสิย่างออกไปดินอยู่นอกผู้ใดหาผู้นั้นหาผู้นี้ อันนี้ตื่นมาประตูเจ๊ก็แอ้ไผอุ้มก็แอ้ แต่เบิ่งจับมันสิแปลกๆได้เด้แบบปกติถ้าเพิ่นบ่นั่นน่ะเพิ่นสิบ่เฮ็ดแบบ แอวนะพี่น้องสิบ่ให้บ่หยัง ตื่นมาเช้านี่รถไปเฮ็ดหยังก็ให้ไปเฮ็ดหยังก็ให้ แต่ว่าขี้ยังบ่ได้ขึ้นนะแต่ว่ารู้สึกแต่เพิ่นให้แบบเจ็บตุงโตอยู่แล้วว่า แล้วช่วยมาช่วยมาเจ้าบางคีงหุ่มบอกหุ่มบอกไปนี่คุมเอายาให้เพิ่นกิน นอนแล้วป้าลุง โอเคจะนอนป้าลุงในคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสบายเพิ่นคือเก่าที่สำคัญกดข้ามโฆษณาเจนนี่บิวตี้เด้อป้าลุงเด้อเพื่อสิ มีรายได้ซื้อขนมให้หลานดานกินซื้อนมให้หลาน สบายดีและสวัสดีเด้อขอบคุณขอบคุณบัจุกุทุกคน วันนี้กลับมาเป็นกำลังใจแม่ลูกอ่อน อัน ยังมานอนมื้อนี้สบายดีป้าลุง